หลายคนอาจจะอยากได้เจ้ากระทะทองคำตัวนี้นะครับ อืม ก็สวยนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ ผมจะมาสุ่มแจกกระทะทองคำตัวนี้นะครับ โดยการเติมเงินเข้า ยู ไอ ดี หนึ่งพัน เพชร โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Teacher อยู่กับผมครูต้วยห้าสิบหกมมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fly Free Fire Flow s w e s t a คุมมาลามาคุมมาลามาคุมมาลา สเวสตา โอ้ no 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 สเวสตา โอเคครับทุกคนทุกคนอาจจะลองได้ครับทุกคนเออซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนเป็นวันที่สิบเก้านะครับ ซึ่งผมคลิปที่ผมอัดเนี่ยทุกคนก็เป็นเวลาตีสองนะทุกคนตีสองผมเข้าไปเห็นกิจกรรมเอ้ยอ๋อ ทำไมมีกิจกรรม คือ กิจกรรมเขามาแจกของแรครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือเติม หนึ่งพัน เพชร ไม่ใช่ หนึ่งพัน เพชรสิ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ได้ของแรไปเลย ไอเทมแรนั่นก็คืออะไร เราไปดูกันทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย กิจกรรมแรกที่เราเข้ามาเห็นในวันที่ สิบเก้า ก็จะเป็นกิจกรรมรถยกตู้วันอีสเตอร์นะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า เท่านั้นนะ วันเดียวเท่านั้นนะครับ คือตั๋ว Diamond Royale เนี่ยทุกคนจาก หกสิบ เพชรเหลือ สี่สิบ เพชรเองนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่ม skin ปืนอ่ะลดก็ หกสิบ ครับ แล้วก็ยังไม่ใช่กิจกรรมนี้คนที่ผมตามหานะครับ นี่ครับทุกคน กิจกรรมนี้เลยครับทุกคน เติมครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับไปเลยกระทะทองคำ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซึ่งผมเนี่ย ตามหากระทะนี้มานานมากครับทุกคน ก็เพราะว่าในช่วงที่ จี เอ็ม เอาเข้ามานะครับ มันต้องสุ่มกระทะทองคำนะ หมดไปประมาณ สามพันห้าร้อย เพชร ก็คือเสียไป เสียไปฟรีๆอะครับ เสียไปกับกระทะทองคำนี้นะครับ แต่นะครับในวันนี้นะครับ ขอบคุณ จี เอ็ม นะครับ top up หนุ่มน้อยตกน้ำนะครับ ที่เติมครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับไปเลยกระทะทองคำนะครับ เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชร ก็รับเสื้อยืดผู้ชายไปนะครับ เสื้อยืดโซกล้ามโซซิกแพคไง เติมครบ ห้าร้อย เพชร ก็รับระเบิดนะครับ น่าจะเป็นระเบิดนะตรงนี้นะครับ ไว้เครื่องปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเติมครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็จะเป็นกระทะทองคำที่เราตามหา ก็คือ ส่วนมากเนี่ยนักแข่งเขาจะมีนะครับ ก็คือกระทะเนี่ยเขาจะแจกนักแข่ง นักแข่งพวกโปรลีกต่างๆเนี่ยเขาจะแจกกระทะตัวนี้นะครับ ถ้าใครเป็นนักแข่ง เจียมก็ได้เอานำมาสุ่มนะครับ ก็คือ สามพัน กว่าเพชรนะครับ ก็คือสุ่มได้กระทะตัวนี้ แต่วันนี้ ทุกคนปรบมือให้ จี เอ็ม ครับ มันก็จะมีทั้งคนที่ดีใจแล้วก็เสียใจนะครับ ในกิจกรรมนี้ก็คือคนที่เสียใจก็คือคนที่ซื้อไปสุ่มไป สามพันห้าร้อย เพชร คนที่ดีใจก็น่าจะเป็นคนที่เพิ่งเติมเงินไปนะครับ เติมเพชรเข้าไป หนึ่งพัน เพชร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยได้ตัวนี้นะครับ อืมก็มีคนสองประเภทก็จะเกิดการดราม่าขึ้นนะครับ ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเกิดการดราม่าขึ้นนะครับ ลองไปอ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ งั้นพูดข้ามทำเพลงครับ เรามาทำกิจกรรมนี้กันเลยครับ ก็คือแค่เติมเงินครับ ง่ายๆมากครับ โอเค แล้วก็ยังมีนะครับชุดเลดไลน์ครับก็เป็นชุดเขาบอกว่าแฟชั่นสายสปอร์ตนะครับปรับซ่อนก่อนแล้วนะก็คือเป็นชุดที่แบบว่าชุดนักแข่งอ่ะทุกคนก็เท่นะครับชุดนักแข่งนะครับก็ไม่ไม่เป็นไรครับอันนี้เหมยฟางไม่เอานะครับทุกคนอืมนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับเรามาดูกิจกรรมของมันครับกิจกรรมของมันจะอยู่ตรงหน้านี้เลยครับทุกคนกิจกรรมครับเทกระจาดเต้นตำนานเหมยฟางไม่ใช่ Fact for Academy ไม่ใช่โปรโมชั่นเติมเพชรครับทุกคนรายละเอียดก็คือเติมเพชรตามจำนวนที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลระยะเวลาของมันก็คือเที่ยงคืนวันที่สิบเก้าถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีของวันที่ยี่สิบสามก็ประมาณกี่วันนะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้าวันเต็มๆครับทุกคนก็คือกิจกรรมนี้ไม่ได้มาแบบเงียบๆนะครับก็คือมาแบบโจ่งแจ้งครับทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าเอ้ยกิจกรรมนี้มาวันเดียวใครทันใครมีเงินก็ได้ไปใครไม่มีเงินก็ไม่ได้ไปแต่ จี เอ็ม ใจดีมากครับคือให้เวลาห้าวันครับไปเก็บเงินมาทุกคนห้าวันเก็บวันละห้าสิบบาทก็ได้แล้วครับสองร้อยห้าสิบนะครับก็สามารถมาเติมกับผมได้นะสองร้อยห้าสิบก็ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนเออเก็บเงินวันละห้าสิบบาทแล้วค่อยมาเติมวันสุดท้ายนะครับก็ได้ตัวนี้ไปนะครับโอเคครับทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมจะเติมเพชรเข้า ไอ ดี ของผมนะครับโดยชำระในช่องทาง AirPay นะครับทุกคนก็ทุกคนก็คลิกเข้าไปเว็บเติมเกมแล้วก็ AirPay ครับหรือจะมาเติมกับผมก็ได้นะครับ จี เอ็ม คงไม่รู้นะว่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเติมเพชรเข้าไปนะครับในช่องทางของ AirPay นะครับประมาณ หนึ่งพัน เพชรก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับทุกคนเราก็เติมเพชรเข้าไปเลยครับทุกคนคือเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเองครับนั่นไงครับทุกคนเห็นไหมทุกคนจังหวะนี้นะครับของรางวัลก็ได้มาแล้วโอ้โหได้รางวัลหายากครับ Pan the Gold นะครับทุกคน Pan the Gold เนอะ Pan the Gold ก็คือกระทะทองคำนั่นเองนะครับตกลงเลยนะครับทุกคนแล้วก็ได้สุดยอดไปเลยใช้ทันทีโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับของรางวัลของผมเนี่ยเข้า ไอ ดี ของผมแล้วนะครับทุกคนก็มาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างเออหายไปเลยครับทุกคนหายไปแล้วนะครับทุกคนก็ได้มาสามอย่างครับว่าจะมีอะไรกันบ้างทุกคนไปดูกันมาดูคอลเลกชันของผมนะเฮ้ยอายจังเลยอะแบบว่าคอลเลกชันไม่ค่อยมีปืนนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คือผมเป็นสายฟรีนะผมไม่ใช่สายเติมนะครับทุกคนนี่ครับกระทะทองคำครับ Pan the Gold ใครเห็นก็ต้องแบบว่าอยากได้อยากได้มากๆนะครับทุกคนเออเขาก็ให้อะไรมาบ้างครับระเบิดนะครับใช่ระเบิดปะระเบิดปะอ่ะนะครับเป็นระเบิดน้ำนะครับทุกคนอ่ะดูก่อนตุ่มนะครับเออเป็นระเบิดน้ำตุ่ม ตุ่มโอเคครับทุกคนเป็นระเบิดน้ำนะครับโอเคครับทุกคนเป็นไงครับว่ากระทะตัวนี้น่ะมันสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคนเป็นกระทะทองคำนะซึ่งกิจกรรมก็ไม่ยากครับแค่คุณเติมเพชรเข้าไปใน ไอ ดี แค่ หนึ่งพัน เพชร ไม่ใช่ หนึ่งพัน เพชรสิ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรคุณก็ได้กระทะทองคำไก่ตัวนี้ไปแล้วทุกคน ตบมือขอขอบคุณ จี เอ็ม ด้วยนะครับซึ่งผมหามานานมากครับทุกคนคือผมก็คิดนะครับว่าเอ้ย จี เอ็ม เนี่ยจะเอากระทะตัวนี้เนี่ยมาให้เราสุ่มตอนไหนครับทุกคนก็คือผมอยากได้มากครับกระทะเนี่ยก็คือมันมีแค่กระทะตัวนี้ไงกระทะตัวนี้มันยังไม่แรงไงทุกคนกระทะตัวนี้น่ะก็คือมันเก็บโทเค็นก็ได้แล้วครับทุกคนเก็บโทเค็นเหรียญอ่าเหรียญอะไรนี่แหละเหรียญสีแดงๆครับเก็บโทเค็นตัวนี้ก็ได้แล้วครับแต่กระทะตัวนี้เนี่ยมันต้องสุ่มไงทุกคน อืม ดีใจว่ะทุกคนคือเข้าเป็นกิจกรรมครั้งแรกอ่ะโอ้โหไม่คิดว่า จี เอ็ม จะเอามา แจกง่ายๆโดยการเติมเพชร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็ได้แล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อยืดครับทุกคน นี่ครับมาดูเสื้อยืดครับ อืม นี่ครับ นี่ครับทุกคนก็เป็นเสื้อยืดนะเออเจ้ากระต่ายของเรา เห็นปะ เจ้ากระต่ายของเรามีนมมีหลังนะโอเคครับทุกคนโอ้ยครับทุกคนนี่ก็คือเป็นกระทะเป็นของ rare item นะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอยากได้กระทะตัวนี้มากเลยครับแต่ไม่มีเงินใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มแจกเติมเพชร หนึ่งพัน เพชรเข้า ไอ ดี กติกาก็คือเพียงแชร์คลิปนี้ลง Facebook ครับทุกคนตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook ยู ไอ ดี แล้วก็เหตุผลใต้คลิปนี้นะครับว่าทำไมถึงอยากได้กระทะทองคำนี้นะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนถ้าหากว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ผมจะมาสุ่มแจกกระทะทองคำตัวนี้นะครับโดยการเติมเงินเข้า ยู ไอ ดี หนึ่งพัน เพชรสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับและก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยครับบ๊ายบาย